วันนี้ผมจะมาบอกฟีเจอร์ไม่ลับของ Samsung S ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะครับ รวมไปถึงตระกูล S ทุกรุ่นเลยนะครับ ผมจะคัดมาบางฟีเจอร์เท่านั้นนะครับ มันอาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาบ้าง หรืออาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนไม่เคยกดเข้ามันไปเลยด้วยซ้ำครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ชาร์จแบตแล้วค่ะ
ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ Samsung ไม่ได้ให้มานะครับ แต่เราสามารถตั้งค่าได้ครับ เราไปตรงที่โหมดและกิจวัตรครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดบวกตรงขวามือครับ ก่อนที่จะไปนะครับ จริงๆอ่ะแอปนี้มันเป็นแอปที่ติดมากับ Samsung เลยนะครับ เราสามารถมาตั้งค่าได้หลากหลายมากครับ หลังจากที่เรากดบวกแล้วนะครับ เราก็มาตรงหน้านี้นะครับ เรากดตรงหาครับ หรือว่าเพิ่มสิ่งที่จะทำให้กิจวัตรนี้ทำงานครับ หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ เราก็มาตรงสถานะการชาร์จครับ แล้วเราก็เลือกเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกจากนั้นนะครับ แล้วก็มาเลือกการแจ้งเตือนครับ แล้วก็เลือกการแสดงการแจ้งเตือนที่กำหนดเองครับ เราก็ใส่ได้เลยว่าเราอยากให้เสียงพูดมันเป็นเสียงแบบไหนที่เราเขียนครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสร็จสิ้นแล้วครับ แต่ถ้าหากใครอยากเพิ่มลูกเล่นนะครับ เราสามารถกดเพิ่มการดำเนินการได้ครับ แล้วก็เลือกตรงเอฟเฟกต์ครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ มันมีให้เราเลือกได้เยอะเลย ผมจะเลือกเออสีลงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นได้เลยครับ หลังจากนี้เราก็จะลองไป test ได้ดูนะครับ หลังจากที่ผมเสียบสายชาร์จไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นอย่างที่เราต้องการเลยครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับ แต่ถ้าหากเราเปิดเสียงเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงพูดที่เราพิมพ์ไปด้วยครับ และถ้าหากเราอยากได้เสียงแจ้งเตือนเวลามันชาร์จเต็มร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนนะครับ เราไปตรงบวกเหมือนเดิมครับ แล้วก็เพิ่มตรงหากนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาคำว่าระดับแบตเตอรี่ครับ จริงๆ เราไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะให้มันแจ้งตอนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ และอย่าลืมกดเท่ากับหรือมากกว่านะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตาม step เดิมได้เลยครับ แล้วก็เราก็เลือกตรงแสดงการแจ้งเตือนที่กำหนดเองครับ แล้วเราก็เขียนได้เลยว่าเราอยากจะให้มันแจ้งเตือนแบบไหนนะครับ ผมก็จะเขียนว่าชาร์จแบตเต็มแล้ว เราก็ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ แต่จริงๆกับผมมีอันเก่าอยู่แล้วด้วยนะ ทุกคนก็สามารถเลือกสีเป็นหัวข้อได้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ผมตั้งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ เราสามารถกด สอง ครั้งเพื่อเข้าหน้ากล้องได้เลยครับ และถ้าหากอยากจะสลับเลนนะครับ เราก็แค่กด สอง ครั้งเหมือนเดิม มันก็จะสลับให้ครับ โดยไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปกดในแอปเองครับ และเราก็มาตรง Galaxy Avatar ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งของ Samsung นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย เราก็สามารถตกแต่งตัวละครของเราได้ครับ มันเหมือนจะเป็นตัว เออเขาเรียกว่าเป็นตัวการ์ตูนประจำตัวเราเองครับ ถ้าถามว่ามันมีประโยชน์อะไรจริง ๆ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนประจำเราเวลาเราจะส่งแชทไปหาใครหรือว่าส่งสติกเกอร์รูปตัวนี้ไป มันเลยแบบเป็นลูกเล่นน่ารักน่ารักไว้นั่งเล่นว่างๆได้ครับ บางทีเราอยากจะสร้างสติกเกอร์ได้ แล้วก็สามารถไปโหลดสติกเกอร์ได้ แล้วก็เราก็กดส่งไปหาเพื่อนหรือว่าหาใครได้ครับ เป็นรูปตัวแทนเราเอง มันก็มีรูปแบบสติกเกอร์ให้เราโหลดได้เยอะมากเลยนะครับ เราก็เลยโหลดดูให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราเก็บไว้เป็นสติกเกอร์ได้นะครับ อันนี้มันก็มีประโยชน์อยู่นะ ผมเลยคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมันขนาดนั้นเลยมารีวิวครับ เพราะมันก็เป็นลูกเล่นหนึ่งที่น่ารักนะครับ เราสามารถมาตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยครับ เหมือนทาง Samsung เขาก็ทำจริงจังอยู่นะ เพราะมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เรากดเพิ่มเติมได้เลย หากใครสนใจก็ลองมาตกแต่งได้นะครับ มันมีชุดให้เราเลือกเยอะมาก ๆ และทุกคนอย่าลืม sync กับ Samsung Cloud ด้วยนะครับ ตรง เอ ไอ Select ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์มาก ๆ เลย เป็น เอ ไอ ที่ทำได้ทุกอย่างเลยครับ เพียงแค่เราวงกลมมันบนหน้าจอครับ แล้วเราก็สามารถให้มันทำอะไรก็ได้ โดยที่มันจะมีปุ่มให้เรากดอยู่ครับ มันก็จะมีการประมวลว่าตรงนั้นที่เราวงอ่ะมันสามารถทำอะไรได้บ้าง มันเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยครับ ถ้าหากเราฝึกใช้มันในทุกๆวันเนี่ย มันทำอะไรได้เยอะมาก มันเหมือนเป็นศูนย์รวมของ เอ ไอ ในเครื่องนี้เลยครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการคัดลอกข้อความครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ มันเพิ่มสไตล์การเขียนครับ หรือปรับให้มันโอเคขึ้นครับ จริงๆมาทำได้เยอะนะทุกคน แต่ผมอาจจะเอามาไม่ได้หมดเนาะ หรือว่าให้ทุกคนลองไปฝึกใช้ดูนะครับ มันมีลูกเล่นเยอะมากๆ เป็นตัวที่ผมอยากแนะนำจริงๆ และถ้าหากเราอยากจะย้ายที่เราวงนะครับ เราก็กดไปตรงนั้นได้เลย มันก็จะย้ายไปให้เราตามนิ้วมือเลย ความรู้สึกก็จะแบบว่าเหมือนเรามี เอ ไอ อยู่ในมือครับ เราสามารถเสกขึ้นมาได้เลย แล้วก็ให้มันประมวลดูว่าตรงนั้นมาทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นถ้าหากหน้าเว็บเรามีรูปภาพใช่ไหมครับ เราก็วงไปได้เลย มันก็จะมีตัวเลือกให้มาเพิ่มครับ และในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วแต่ว่ามันเห็นว่าตรงนั้นมาทำอะไรได้บ้าง เป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆ แล้วก็มันสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลย ถ้าหากเราใช้เป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปลงรูปภาพ แปลงข้อความ หรือว่าจะทำเป็น เอ่อ จี ไอ พี หรือว่าการบันทึกรูปภาพ เราก็สามารถทำได้หมดเลย รวมไปถึงการตั้งเป็น wallpaper ได้เลยครับ มาอีกส่วนหนึ่งทุกคนน่าจะรู้จักละเนี่ยก็คือ Gemini ครับ เราสามารถกดค้างตรงปุ่มปิดเครื่องได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาให้เราเลยโดยอัตโนมัติ มันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ และผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้มันอยู่แล้วครับ สิ่งที่สำคัญทุกคนอย่าลืมไปเปิดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการร่วมมือกับ Gemini ครับ เรามีแอป Samsung Note เหมือนเราจะหาส่วนผสมของสปาเกตตี้ใช่ไหมครับ เราก็บอกเลยว่าให้ไปใส่ในโน้ตได้เลยนะ มันก็จะไปใส่ให้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปคัดลอกครับ หรือจะสร้างการแจ้งเตือนครับ บอกว่าเนี่ยจะทำความสะอาดบ้านนะ พรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้ามันก็จะมีการตั้งให้เราได้เลยครับ หรือเรามีนะใช่ไหมครับ เราก็บอกมันแล้วก็มันจะแจ้งเตือนเราได้ครับฟีเจอร์ถัดไปนะครับก็จะเป็น wallpaper ครับ เราสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสร้าง wallpaper ได้ครับ เราสามารถสั่ง เอ ไอ ได้เลยว่าอยากจะได้แบบไหนตรงบีฟที่เราอยากจะให้มันทำนะครับ เราไปตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นสีเทานะครับ ผมเลือกโปร่งใส และหลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราก็กดสร้างได้เลยครับ เราก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะมีการสร้างให้เราหลายๆรูปครับ แล้วก็เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนครับ มันมีหลายแบบมากเลยครับที่มันสร้างมาให้ผมเลือกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเออเรายังไม่พอใจใช่ไหม เราก็สามารถกดสร้างเพิ่มได้ครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าเราอยากจะเอาแบบไหนนะครับ และไม่มีข้อจำกัดในการสร้างนะครับ เราสามารถเลือกเลยว่าเราอยากจะได้แบบไหน กดทั้งวันก็ยังกดได้ และตอนนี้ผมก็รอให้มันสร้างนะครับ ว่ามันจะมาแบบไหนนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าเอออันรูปเนี้ยมันได้ละ ผมก็เลยกดสร้างไปเลย แล้วมันก็จะให้เราเลือกทั้งหน้าจอล็อกทั้งหน้าจอหลักนะครับ เราก็นี่เลือกไปได้เลยนะครับ ในเรื่องของความชัดนะครับ ชัดมากเอาไว้มาตรงแกลเลอรี่นิดนึงครับ เรากดเลือกรูปภาพสักรูปหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดเอฟเฟกต์สดครับ เราปัดขึ้นก่อนนะครับ เราก็เลือกเอฟเฟกต์สดได้เลย หลังจากนั้นเราก็รอให้ เอ ไอ มัน generate ครับ มันจะเป็นภาพแบบเป็นภาพนูนๆ สาม ดี อะครับ มันจะบอกไม่ถูกมันคือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนภาพมันมีมิติอยู่อะครับ เราสามารถตั้ง wallpaper ได้นะ เราก็กดดาวน์โหลดหรือว่าปรับเป็น wallpaper ได้เลยครับ ถ้าทุกคนสังเกตมันจะมีการขยับเลื่อนๆอยู่นะครับ และพอเอามาตั้ง wallpaper ใช่ไหมครับ มันก็ดูดีนะ มันรู้สึกว่าเออ มันมีมิติดีครับ มันเป็นฟีเจอร์ที่น่าจะเหมาะกับสายตกแต่งหรือว่าแบบสายที่แบบว่าชอบอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นครับ แล้วผมก็ขอแวะมาตรง Samsung DeX นิดนึงครับ Samsung DeX เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแชร์หน้าจอครับ ถ้าหากใครมีจอทีวีอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเชื่อมออนไลน์ได้เลยนะครับ เปิดได้เลย ถ้าหากใครอยากจะเชื่อมกับหน้าจอคอมหรือว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ เราจะต้องมีสายแปลงก่อนนะครับ และมาอันถัดไปนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จัก Quick Share แน่ๆเลย Quick Share ก็จะเป็นพวกเออส่งไฟล์รูปภาพวิดีโอนะครับ แต่ใน Samsung เนี่ยเรา มันจะติดอยู่กับเครื่องเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์นะ ยิ่งเราใช้ Android ใช่ปะอีกฝั่งหนึ่งใช้ iOS เราก็สามารถให้เขาสแกน คิว อาร์ Code ได้หรือว่าเราส่งลิงก์ไปให้เขาและเขาก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ ผมจะส่งเป็นลิงก์แล้วกันเนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนทางไลน์นะครับ จริงๆก็เป็นตัวผมเองนั่นแหละ แล้วผมก็ส่งไปมันก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้ครับ และเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย และมันง่ายมากๆ มันไม่ต้องแบบไปกดนู่นนี่นะครับ มันเออ มันสบาย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ได้ใช้อยู่นะครับ ถึงเจ้าตัวบล็อกอัตโนมัติครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนจะอยู่ติดกับซัมซุงนะครับ แล้วก็เป็นภาพจำไปแล้วนะครับ เราสามารถกดเปิดได้เลยนะ เป็นตัวที่เราสามารถป้องกันมิจฉาชีพได้แล้วก็ช่วยได้จริงครับ แนะนำทุกคนให้เปิดนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าหากเราโดนแฮ็กเนี่ยมันก็โทษใครไม่ได้นะ ตรงรูปแบบ pop-up การแจ้งเตือนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากจะให้มันแจ้งเตือนแบบรายละเอียดหรือว่าเป็นการขึ้นสรุปนะครับ เราสามารถเลือกแอปได้ครับว่าเราอยากจะให้แอปไหนบ้างที่มันมีการแจ้งเตือนครับ ที่สำคัญนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ก็คือเราสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้ครับ เราสามารถเพิ่มได้ตามใจต้องการเลยครับ ว่าอยากจะให้มันมีเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าเออเขาให้เราได้ปรับแต่ง และถ้าหากใครรู้สึกว่าเครื่องเรามัน lag หรือว่าค้างๆ หรือว่าอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เราสามารถกดปรับให้เหมาะสมได้นะครับ มันก็จะลื่นทันตาเลย และถ้าหากใครขี้เกียจเข้านะครับ เราก็สามารถเพิ่ม widget ได้ครับ และมันสะดวกมากๆ บางทีเราก็ต้องแบบรีล้างขยะมันบ้าง ตรงหน้าจอล็อกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งเพิ่มเติม เราสามารถเพิ่ม widget ได้ครับ บางทีเราอยากจะเพิ่มความสะดวกอะไรเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มไปตรงหน้าจอล็อกได้ครับ และที่สำคัญเราต้องโหลด Lock Star ในคูณล็อกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ปรับแต่งได้เยอะขึ้นครับ มันมีให้เราปรับได้เยอะมากๆทุกคน เราลองไปกดดูนะครับ มันจะปรับแนวตั้งแนวนอนหรือว่ายังไงเราก็เพิ่มแอปได้เลย เราจะเอาแอปไหนอยากให้มันเพิ่มความสะดวกเราก็กดเลือกได้เลย เป็นการปรับที่รู้สึกว่าคุ้มมากๆ เราได้อะไรที่มันเป็นของตัวเองหรือว่าปรับที่เราอยากทำอะครับ เลยตอบโจทย์คนอย่างผมมากๆ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบปรับแต่งมือถือไปเรื่อยๆ ซัมซุงเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์มากๆ และมันก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาถึงตัวไฮไลท์ของเราดีกว่า นั่นก็คือ Wallpaper ที่มันสามารถเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศได้ครับ สามารถเลือก wallpaper ที่เราต้องการได้เลยครับ เพียงแค่เรากดมาตรงหน้านี้นะครับ หรือเราจะกดค้างแล้วก็เลือกเปลี่ยน wallpaper ได้เลย เราก็เลือกตรงสภาพอากาศครับ และเราก็กดเปลี่ยนได้ตามปกติเลยที่เราเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วอ่ะมันจะขึ้นยังไง ใช่ครับ มันคือเอฟเฟกต์ที่มันจะขึ้นตามสภาพอากาศ และมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศจริง ๆ ด้วยนะครับ มันจะเป็น เอ ไอ ที่ตรวจจับว่าตอนนี้ชีวิตจริงอ่ะมันฝนตกหรือเปล่า ถ้าหากฝนตกมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ มันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันเป็นลูกเล่นที่น่ารักนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย